ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกยอดรักเจริญสุข นายทหารกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองรักษาพงศ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในการไลฟ์สดของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในวันนี้ ครับที่เห็นอยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับ คือเชิงสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือที่เราคุ้นเคยกันคือเชิงสะพานพุทธ ฝั่งพระนครเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ ครับและที่เบื้องหน้าทุกท่านนะที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ คือพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นะครับวันนี้เรานำทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เราจะไปดู กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของพี่ๆจิตอาสา ซึ่งวันนี้ที่ทราบมาคือมีหลายหน่วยราชการเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขตพระนครนะครับในส่วนของ ทหารบกนะครับในส่วนของตำรวจแล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนที่มาร่วมกันเป็นจิตอาสานะครับบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กันวันนี้เราไปดูดิว่าพี่ๆจิตอาสามาทำภารกิจอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวตามผมมาครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญในทุกๆด้าน อาทิโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎก จัดระเบียบสงฆ์ โปรดให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตรวบรวมและประพันธ์วรรณกรรมประเภทต่างๆ โปรดให้ชำระกฎหมาย ประทับตราราชสีห์ โคชสีห์ และบัวแก้วไว้เป็นสำคัญ เรียกกันว่ากฎหมายตราสามดวง รวบรวมตำราพิชัยสงครามเป็นต้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จึงปรากฏพระบรมราชานุสาวรีย์ณสถานที่ต่างๆได้แก่ พระบรมราชานุสาวรีย์ณเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า สร้างในคราวฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ และในวันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ จึงมีพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูป พระบรมราชานุสาวรีย์ ณ บริเวณเชิงเขาแก่นจันทร์ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ครั้งทรงดำรงตำแหน่งเป็นหลวงยกระบัดเมืองราชบุรี และทรงป้องกันเมืองจากพม่าหลายครั้ง พระบรมราชานุสาวรีย์ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อรำลึกถึงพระเกียรติคุณ ครั้งทรงดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาจักรี ยกทัพปราบเจ้าเมืองนางรอง ทรงรวบรวมผู้คนก่อตั้งเมืองแปะ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองบุรีรัมย์ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อรำลึกถึงครั้งทรงดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาจักรี ทรงตั้งทัพรับพม่าที่เมืองพิษณุโลก ทรงต่อสู้อย่างสามารถ จนอาแซบุญกี้แม่ทัพพม่าขอดูตัว
ครับที่เห็นนี้ก็เป็นนะครับพี่ๆจิตอาสาในส่วนของ ภาคประชาชนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ นะบริเวณสวนหย่อม นะครับของลานพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ นะครับบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กันนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ เขาเปิดโอกาสให้เรา ครับนี่ก็เป็นที่จิตอาสารุ่นสี่นะครับ ของภาคประชาชนนะครับที่กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้ปรับปรุงภูมิทัศน์ พระบรมราชานุสรณ์นะครับ ครับและนี่ก็เป็นจิตอาสาในส่วนของภาคประชาชนนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ นะครับพระบรมลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ นะครับจะเห็นนะครับท่าน นะครับแม้แต่จะสูงวัยนะครับท่านก็ทำ บำเพ็ญประโยชน์ นะ ด้วยความ ภาคภูมิใจนะดูทุกท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่แสดงอาการเหนื่อยเลยนะครับ อันนี้ไม่ควรเราไหม ของเราไหม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับอยากทราบความรู้สึกของท่านนะครับที่ได้มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ นะครับในวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับ
อันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในการทำความสะอาด ในลานพระปฐม ราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ พระองค์เนี่ยนะคะเป็นปฐมบรมราชากษัตริย์นะคะของแผ่นดินไทยนะคะ ซึ่งพระคุณของพระองค์เนี่ยยิ่งใหญ่มากนะคะ ในการที่เขตพระนครนะคะ มีงานวันนี้ร่วมกับ หน่วยงานทุกๆหน่วยนะคะ ที่เข้ามามี คือพอทราบปั๊บเนี่ยตั้งใจเลยค่ะ
ตั้งใจที่จะมาทำเลย
ตั้งใจ ใช่ตั้งใจก่อนเลย เพราะว่า
ตั้งใจก่อนเลย
เพราะว่าก่อนพระองค์จะเสด็จวันที่หก
วันที่หก
จักรี
วันจักรี
จะต้องมีการทำความสะอาด
ครับนิด
เราก็เฝ้ารอว่าวันไหนจะทำ
ครับอยากทราบว่าที่เดินทางมาจากที่ใดครับ
เป็นคนกรุงเทพนะคะ บ้านอยู่บางซื่อนะคะ
บ้านอยู่บางซื่อ
ใช่เตาปูน
โอ้เดินทางมาอยู่เตาปูนเดินทางมา
ใช่ค่ะ มา
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นจิตอาสาที่เขตพระนครเลย
ใช่ ใช่ ตั้งใจค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าบรมราชานุสาวรีย์อยู่ที่ไหนเราไปที่นั่น
ครับ
เราไม่ย่อท้อค่ะเพราะว่าใจที่เรา
ครับ
รักพระองค์เราก็อยาก ดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่วันนี้เราอยู่เป็นหนึ่งในส่วนร่วมในการทำความสะอาดถวายพระองค์ท่านนะคะ ในก่อนที่ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินวันจักรีวันที่หกเมษายน
ครับและนี่คือ หนึ่งตัวแทนของจิตอาสาภาคประชาชนที่มาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งนะครับท่านก็ทราบนะครับและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับนี่รัชกาลที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีซึ่งในอดีตพระองค์ทรงขยายอาณาเขตแผ่นดินของสยามประเทศเนี่ยมากมายนะครับและนี่คือหนึ่งตัวแทนของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
เนาะ วันนี้นะครับเราก็มาร่วมนะครับทำกับภาคประชาชนนะครับในส่วนราชการนะครับกวาดล้าง ลานพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ครับเราจะเห็นพี่ๆจิตอาสานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการล้างลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์นะครับ หรือ เชิงสะพานพุทธนะครับที่เราคุ้นเคยบริเวณด้านหน้าลานพระบรม ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งกันนะครับ ครับอยากทราบความรู้สึกเอ่อตอนนี้ทำอ่ะเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะยินดีแล้วก็เต็มใจที่มาค่ะ
ไม่เหนื่อย
ตื่นแต่เช้า อยากมาทำความดีค่ะ
อ๋อเรามาทำ
พัฒนาบริเวณลานพระบรมอนุสาวรีย์ให้สะอาดค่ะ
ครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะจิตอาสาภาคประชาชนนี่เป็นหนึ่งผู้แทนของจิตอาสาภาคประชาชนที่มาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับดังสโลแกนของเราคือว่าเราทำความดีด้วยหัวใจ อย่าลืมนะครับท่านที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ เมื่อใดที่เรามีโอกาสนะครับ เรามีเวลาว่างนะครับเรามาช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์บำทำรุบำรุงสถานที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการวัดวาอารามหรือแม้แต่ตามชุมชนตอกซอยของเรานะครับทำความดีเพื่อบ้านเมืองเราเพื่อประเทศของเรานะครับขอบคุณครับ ครับ ครับขออนุญาตครับอยากทราบความรู้สึกนะครับที่ได้มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะเป็นจิตอาสาในวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับ
ว่า ว่าดีใจมากสนุกสนานด้วยมาช่วยช่วยกันทำความสะอาดลานพระรูปเนี่ย ผมมาทำตั้งแต่นานแล้วครับตั้งแต่สมัครครั้งครั้งนี้ครั้งแรกเลยแหละเหนือป่า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับอยากทราบความรู้สึกนะครับของท่านที่ได้มาเป็นจิตอาสาในส่วนของภาคประชาชนมาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ล้าง ทำความสะอาดบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ อ่า เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ก็คือรักในสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็สิ่งใดที่สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ แล้วก็ อ่า อาสาสมัครด้วยความเต็มใจ เงี้ย เราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกเมื่อค่ะ
ครับต้องขอบคุณแทนพี่น้องคนไทยหลายๆคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
นี่คือพลังของคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งพี่ก็ทราบอยู่แล้วว่านะครับรัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับที่ขยายอาณาเขตให้ประเทศของเรามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลจนมีที่อยู่ณทุกวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากทราบความรู้สึกนะครับของท่านที่ได้มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันนี้ครับ
ครับก็อ่าพวกเรานะครับอ่าครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะครับเขตพระนครวันนี้พวกเรามีความรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้มาร่วมงานจิตอาสานะครับกับสำนักงานเขตพระนครในการอ่าทำความสะอาดพื้นที่บริเวณลานปฐมบรมราชานุสรณ์อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่หนึ่งในวันนี้นะครับ สิ่งใดที่ประชาชนคนหนึ่งสามารถทำได้เพื่อแผ่นดินพวกเราพร้อมยินดี ทำครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อิ่มเอมใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับและนี่ก็คือหนึ่งเสียงของจิตอาสานะครับในส่วนของราชการไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนแม้กระทั่งนะครับสำนัก เขตการศึกษานะครับ ตัวแทนของสถาบันการศึกษาก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับท่านมาทำงานจิตอาสาไม่จำเป็นว่าจะต้องสวมผ้าพันคอหรือว่าต้องสวมหมวกนะครับนะเหมือนอาจารย์นะครับ ท่านพร้อมทำเมื่อไหร่นะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อประเทศชาตินะครับเราสามารถด้วยสโลแกนของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่แล้วว่าเราทำความดีด้วยหัวใจขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ จิตอาสาทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือภาคประชาชนที่ร่วมด้วยช่วยกันในการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ล้างลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งในวันนี้และที่สำคัญต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมไลฟ์สดโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในขณะนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราตามช่องทางที่ได้ขึ้นไว้ด้านหน้าจอนี้ นะครับ กับผมร้อยเอกยอดรักเจริญสุขนายทหารกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองรักษาพระองค์ขอจบการไลฟ์สด จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา